ลัคนาราศีตุลประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 เดือนนี้เซนส์แรงฝันแม่นมากออกตรงๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรบันดาลโชคและลูกบริวารพารวยมาก สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีตุลแล้วครับเรามาดูดวงดาวจรนะครับของเดือนกุมภาพันธ์ครับจะส่งผลเช่นไรกับชาวลัคนาราศีตุลครับและอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้ง7เรื่องนี้เลยนะครับไปฟังกันให้ครบทุกเรื่องครับจะได้ไปวางแผนก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็จะได้รอดก่อนครับ และที่สำคัญครับท้ายคลิปจะมีเลขนำโชคครับถูกกันมาหลายคนหลายงวดแล้วนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีตุลมีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์คือเลข6เนี่ยนะก็ต้องบอกว่า หลังวันที่25มกราคมครับจะย้ายเข้าไปสู่ภพปุตตะครับ ปุตตะแปลว่าโปรเจกต์โครงการงานระยะสั้นงานจะมีเข้ามามากยิ่งขึ้นครับ ก็รีบลุยทำวางแผน ลงมือได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเข้าวันที่18กุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยดาวศุกร์ดาวประจำตัวจะโคจรเข้าเรือนอลิครับ และได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนอลิเนี่ยแปลว่าจะต้องไปบุกเบิกไปแก้ปัญหาปัญหาก็ไม่ใช่เล็กๆครับเพราะอุดแปลว่าใหญ่ เพราะนั้นก็คือแก้ปัญหาใหญ่อะไรเงี้ยหรือสุขภาพมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยได้เห็นไหมแต่ถ้าเรารู้ก่อนแล้วก็วางแผนสิครับว่า จากที่ฟังอยู่เนี่ย ก่อน25ใช่ไหมครับบางทีเป็นเทวีโชคหลัง25ไปแล้วได้อยู่ในภพปุตตะยังมีกำลังอยู่นะครับยังโดดเด่นก็รีบทำสิครับแล้วหลังวันที่18กุมภาพันธ์ไปแล้วไปกินไปเที่ยวไม่ต้องทำอะไรเยอะๆครับเรียกว่าพักผ่อนไปก่อนอันเนี้ยจะดีครับจะได้ไม่เจออะไรหนักๆนี่คือทางแก้หรือหลังวันที่18กุมภาพันธ์ไปแล้วไม่อยู่เป็นเป้านิ่งเคลื่อนที่บ่อยๆปัญหาอุปสรรคก็จะไม่ถึงเรารู้ไว้เลยนี่ต้องทำอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วครับดาวเกตเลข9กุมลัคนาเราทั้งเดือนเลยเห็นไหมดาวเกตเป็นดาวเกี่ยวกับเทพเทวาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือ ฝันแม่นให้โชคอะไรอย่างเงี้ยออกตรงๆได้หมดเซนส์แรงคือเชื่อในเซนส์ได้เลยถ้าช่วงกุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ย คิดอ่านการใด ถ้ามองแล้วรู้สึกแล้วว่าดีก็ทำถ้ารู้สึกไม่ดีก็ไม่ต้องทำไปเจอใครรู้สึกไม่ชอบไม่ถูกชะตาก็หลีกเลี่ยงไปเลยนะครับเพราะเขาไม่ดีกับเราแน่นอนอะไรแบบนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นก็เชื่อในเซนส์เชื่อในบุญหรือไปทำบุญเยอะๆนะครับยิ่งหนุนดวงยิ่งเป็นกำลังให้กับเราเนี่ยทำสิ่งใดก็มีมุมที่จะประสบความสำเร็จ เห็นไหมครับนี่ต้องทำอย่างนี้เลยแล้วก็ดูแลสุขภาพเยอะขึ้นหลังวันที่18กุมภาพันธ์นะครับก็จะผ่านได้นะครับตรงนี้ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างการเงินต้องบอกว่าเป็นข่าวดีครับ เพราะดาวอังคารดาวการเงินจะเดินหน้าวันที่9กุมภาพันธ์นี้แล้วตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับสัปดาห์แรกก็เดินหน้าเดินหน้าก็แปลว่าเริ่มได้เงินได้ทองเข้ามามากขึ้นแต่ยังไม่มากพอเพราะว่ายังอยู่ในเรือนมรณะยังเป็นปะปุปะปะแต่ก็ได้ราชาโชคไงราชาโชคเดินหน้าแบบแปลว่ายังไงก็ต้องได้หรือมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ทำให้เรามีเงินมีทองเห็นไหมครับแล้วบวกกับ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราไปอยู่ในภพปุตตะเนี่ยแปลว่าถ้าเรายิ่งทำงานนะครับยิ่งหาเงินยิ่งขยันเนี่ยก็ยังได้ตังค์อยู่นะครับตรงนี้บวกกับดาวพุธเนี่ยย้ายวันที่5กุมภาพันธ์ดาวพุธเนี่ยมันเดินหน้าแล้วไงอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ได้คู่สมพลแปลว่าพูดเยอะๆพูดซ้ำๆพูดมากๆพูดในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้เงินได้ทองได้รวดเร็วนะครับแต่ถ้าหลังวันที่18กุมภาไปแล้วเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้เงินมันจะยากขึ้นเนี่ยมัน แสดงว่า ต้นเดือนถึงกลางเดือนนี่ดีมากๆครับต้องรีบลุยเลยนะครับตรงนี้นะและ หลังวันที่22กุมภาพันธ์ไปแล้วดาวพุธถึงจะโคจรเป็นเทวีโชคเห็นไหมก็มีเทวีโชคทั้งดาวการเงินราชาโชคดาวพุธเป็นเทวีโชคอยู่ในภพปุตตะอีกก็แปลว่าอะไร ลูกบริวารโปรเจกต์โครงการงานต่างๆจะก่อให้เกิด ลาภผลเงินทองเห็นไหมเพราะนั้นการเงินเนี่ยผมดูแล้วมีให้ใช้มีให้จ่ายครับแต่แค่ไม่เหลือเก็บไม่เป็นไรยังมีจ่ายไม่เข้าเนื้อก็ดีใจแล้วนะครับตรงนี้แล้วเดือน มีนาคมนี่บอกเลยนะครับปังสุดๆครับเรื่องการเงิน หรือการเงินช่วง หลังวันที่18กุมภาพันธ์ไปแล้ว บริหารการเงินให้ดีนะครับไม่ไปใช้จ่ายไม่ให้ใครยืมเงินไม่ไปโดนใครหลอกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรมาเจอข้อความแปลกๆ message อะไรแปลกๆไม่ต้องไปตอบโต้ปัดทิ้งไม่ต้องสนใจนะครับไม่ต้องไปกดพอกดไปนี่มันดูดเงินเราแน่นอนนะครับตรงนี้อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องโชคลาภเนี่ยผมมองดูแล้วนะครับถ้าเป็นช่วงต้นเดือนก็คือกลางเดือนมกราถึงวันที่13กุมภาพันธ์เนี่ยดาวอาทิตย์ดาวโชคลาภยังอยู่ในเรือนพันธุไงก็เลขบ้านเลขรถยังมาถึงที่13ครับแสดงว่าอะไรถ้าเป็นงวด1กุมภาพันธ์มีมานะครับเป็นเลขบ้านเลขรถได้แต่พอหลัง13กุมภาพันธ์ไปแล้วอ่ะหรือจะเป็นต้นเดือนมีนาอะไรอย่างเงี้ยดาวโชคลาภดาวอาทิตย์ไปอยู่ในภพปุตตะปุตตะแปลว่าลูกบริวารครับ ไปเสี่ยงโชคกับเด็กนะครับแล้วดาวพุธอีกเป็นเทวีโชคก็คืออะไร คนที่อายุน้อยกว่าได้โชคจากคนอายุน้อยกว่าที่เป็นผู้หญิงครับจะให้โชคต้องทำแบบนี้เลยนะครับหรือลูกบอกเลขอะไรแล้วเราซื้อก็จะถูก หรือบริวารพารวยแปลว่ากระจายงานให้บริวารทำเยอะๆบริวารทำงานแล้วก็จะเกิดโชคเกิดลาภทรัพย์สินเงินทองก็โชคลาภไปอยู่กับลูกน้องอะไรอย่างนี้นะครับ ได้หมดนะโชคลาภจะเป็นทรงนี้เลยนะครับไม่ได้ทรงอย่างแบนะครับทรงอย่างเด็กครับโอ้โหถูกอย่างใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ การงานครับดาวการงานคือดาวจันทร์เห็นไหมครับก็โคจรได้เป็นปกตินะแต่เพียงแต่ว่า ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนผมดูแล้วยังไงก็ต้องดีนะครับเพราะว่าดาวพุธก็เดินหน้าร่วมกับดาวเสาร์ได้คู่สมพล แต่ถ้าเป็นหลังที่18กุมภาพันธ์ไปแล้วก็ดาวตัวเราไปอยู่ในเรือนอริไงครับเพราะฉะนั้นถ้าการงานจะเริ่มต้องบุกเบิกมีปัญหาหรือไม่เข้าใจการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าแปลกใจเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียกว่ารีบทำนะครับตั้งแต่ต้นเดือนถึงวันที่18แล้วกันเพราะหลังที่18การงานเราเนี่ยมันจะชะลอหรือจะได้งานอะไรแปลกๆเข้ามาก็แนะนำให้ทำไปก่อนหรือจะต้องซิกแซกพลิกแพลงแก้ปัญหามากขึ้นก็ฟังก่อนรู้ก่อนแล้วนี่ก็เตรียมใจไว้ก่อนนะครับก็เตรียมองค์ความรู้ไว้ด้วยนะเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริเป็นเกษตรแปลว่าแก้ได้และศุกร์กับพฤหัสเนี่ยเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะครับจะมีคนมาคอยช่วยเหลือจะให้ผ่านจากจุดยากๆได้แล้วนอกจากนั้นดาวเกตอีกครับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแปลว่า ตั้งจิตให้มีสมาธิ พอเรามีสมาธิเนี่ย ปัญญาจะเกิดปัญญาเกิดก็แก้ได้ทุกอย่างทุกอย่างแก้ได้ด้วยปัญญาครับนะไม่ใช่อารมณ์นะอย่าใจร้อนอย่าวู่วามเนี่ยเพราะดาวศุกร์เป็นเรือนอริไงและดาวศุกร์เป็นธาตุลมเนี่ยอารมณ์มันจะขึ้นขึ้นลงลงจะเหวี่ยงง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกเลยว่าอย่าทำอะไรแบบนี้อย่าเอาอารมณ์มาใช้ในการทำงานมาใช้กับชีวิตส่วนตัวจะพังในหลังวันที่18ไปแล้วแต่ถ้าใช้สติสติมาปัญญาเกิดเงินก็มาแก้ปัญหาได้หมดเห็นไหมก็จะผ่านได้ใครจะลาออกอย่าเพิ่งออกเกาะงานไว้ก่อนนะครับใครจะขยับขยายกิจการใจเย็นๆครับรอเมษาทีเดียวเลยครับมากันปังปุริเย่ทั้งปีเลยนะครับตรงนี้อย่างที่ทำคลิปไปแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้ แล้วก็ เรื่องครอบครัวครับ ครอบครัวนี่คือดาวเสาร์เห็นไหมและตอน ต้นเดือนถึงกลางเดือนวันที่13ดาวอาทิตย์ไปเสริมอีกคู่ธาตุไฟในเรือนครอบครัวก็เลขบ้านเลขรถได้บ้านได้รถและดาวพุธอีกวันที่5กุมภาก็มาเสริมอีกแสดงว่ามีเกณฑ์พูดจาเจรจากับคนในครอบครัวญาติพี่น้องทำแล้วจะดูดีเพราะได้คู่สมพลหรือที่ผ่านมาติดขัดยังเคลียร์กันไม่ได้เนี่ยจะมีเกณฑ์เคลียร์กันได้ครับในเรื่องของครอบครัวหรือดาวพุธจะว่าไปแล้วมาจากเรือนสุภะด้วยนะสุภะพันธุแปลว่ามีเกณฑ์ ได้บ้านได้รถอีกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้แล้วเสร็จแล้วดาวพุธก็จะย้ายหลังวันที่22ก็จะเบาลงเห็นไหมเพราะนั้นเราต้องรีบคุยรีบเจรจาสื่อสารหรือขายบ้านขายรถอสังหาริมทรัพย์ที่ดินเนี่ยโดดเด่นนะครับลุยเลยแล้วก็ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางด้วยเพราะดาวเกตกุมรักก็จะยิ่งดีนะครับ ในเรื่องความรักครับ โอ้โหความรักนี่ต้องบอกเลยวาเลนไทน์นี้ มีสิทธิ์ที่จะไม่ใช่เป็นปีของเรานะครับเพราะมีทั้งดาวราหูดาวมฤตยูมะเร็งลัคนาแล้วยิ่งวันที่18กุมภาพันธ์ไปแล้วดาวศุกร์ดาวตัวเองก็เป็นลอยในเรือนอริและเป็นดาวความรักดาวคนรักก็เป็น เรียกว่าอะไรเป็นมรณะอีกโอ้โหเรื่องความรักนี่ใช้คำว่าประคับประคองนะครับก็จะผ่านได้ แต่ก็มีมุมดีๆนะเพราะอะไรเพราะดาวคนรักอะดาวอังคารครับได้ ราชาโชคตั้งแต่วันที่9ไงวาเลนไทน์วันที่14แสดงว่าถ้าเราดูทิศทางลมดีๆเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะคู่สายเปย์ก็ยังได้อยู่หรือคู่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้เราก็ได้นะครับแต่ว่าประคับประคองถ้าคนโสดโอ้โหวาเลนไทน์นี้ อย่าพึ่งเลยนะครับอย่าพึ่งไปไหนมาไหนกัน2 ต่อ 2เลยมีเกณฑ์นะจะโดนหลอกลวงโดนปั้มอะไรพวกนี้ได้หมดหรือจะเจอคนมีเจ้าของแหมมาให้รักช้ำชอกใจนะครับผมว่าช่วงนี้นิ่งๆไว้ นะครับ มีแฟนทิพย์ไปก่อนหรือ มีเข้ามาก็ได้นะครับแต่ก็ค่อยๆเรียนรู้ดูใจค่อยๆคุยกันเนี่ยและดาวไปอยู่ในภพปุตตะด้วยผมว่านั้นมันจะมีเด็กๆมีกิ๊กกิ๊กกักกักอะไรเงี้ยมาชอบไงแต่ดูแล้วมันยังไม่ใช่อ่ะนะ ความรักผมก็พูดได้เลยเหมือนกันว่าหลังเดือนเมษาหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยจะมีเกณฑ์สุขสมหวังครับเพราะฉะนั้นรออีกนิดเดียวหรือถ้าเจอช่วงนี้คุยต่อให้ยาวไปถึงช่วงนั้นค่อยตกลงปรงใจถ้าใช่ยาวเลยถ้าไม่ใช่ก็เลิกก่อนแล้วเจอคนใหม่ไงไหมก็รู้ไว้เลยนะครับตรงนี้ สุดท้ายเรื่องลูกและบริวารก็ต้องบอกไปแล้วว่าลูกบริวารพารวยวันที่เท่าไหร่13กุมภาพันธ์ไปแล้วนะครับดาวโชคลาภไปอยู่ในเรือนลูกบริวารแต่ก็ต้องดูจังหวะทิศทางลมด้วยนะเพราะว่าอาทิตย์เป็น5กับลัคนาเนี่ยก็เป็นพินทุบาทอาจารย์เจ้าวัดร้อนนิรันดร์ก็แปลว่าอะไรถ้าเกิด ไม่ได้สังเกตหรือไม่ได้จะ สั่งไม่ดูตาม้าตาเรือหรือพูดไม่คิดชีวิตเปลี่ยนหมดนะครับแต่ที่พูดว่าพารวยแปลว่าอะไรให้เขาทำงานที่มันเป็นงานสั้นๆงานโปรเจกต์เป็นงานทำอะไรไกลๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไปทำผ่านโลกออนไลน์เยอะๆหน่อยนะครับอันนี้ก็จะดี ลูกน้องก็จะตั้งใจทำมาหากินให้โชคให้ลาภแล้วดูสิครับหลังวันที่22กุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยนะถึงดาว อาทิตย์มันจะเป็นพินทุบาทแต่ดาวพุธเนี่ยก็เหมือนตัวช่วยไง เห็นไหมก็จะคุยกันสื่อสารกันแล้วก็ขยันทำมาหากินกันได้ หรือลูกเนี่ยหลัง13กุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยก็ให้โชคให้ลาภเราไง เพราะนั้นก็ ลูกบอกเลขอะไรก็ไปเสี่ยงไปซื้อหรือให้ลูกหยิบเลขไปเลยนะครับก็จะมีเกณฑ์ถูกรางวัลได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เพราะนั้นโชคลาภก็ยังมีลูกบริวารพารวยครับและไปไหว้พระสวดมนต์ทำบุญเยอะๆครับช่วงนี้หรือบางคนไปบวชเลยก็ดีหรือบางคนจะได้พบกับปาฏิหาริย์สิ่งเหนือธรรมชาติสิ่งเร้นลับ ก็อย่าแปลกใจแล้วกันในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วเราก็มีเลขนำโชคครับ 49826 ครับขอให้ชาวลัคนาราศีตุลเดือนกุมภาพันธ์เฮงๆร่ำรวยนะครับตรงนี้แล้วก่อนจากกันไปครับ YouTube มีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับนี่เลยครับข้างปุ่มกดไลค์กดแชร์ครับรูปหัวใจครับช่วยเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาด้วยนะครับเริ่มต้นที่40 บาทหรือจะ100 บาทหรือจะ200 บาทหรือจะ 1,000 บาทแต่ซื้อและส่งมาได้เลยนะครับจะขอบพระคุณอย่างสูงครับและใครอยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเป็นการส่วนตัวยินดีครับ ไปฟังกันต่อให้จบเลยนะครับอาจารย์จะบอกว่าดูกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรค่าครูเท่าไหร่นะครับและมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลด้วยมีไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @great เทวา65ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @great เทวา65นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ